สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้กุ๊กเกมนะคะ จะมาอ่านมานาประจำวันนะคะ แล้วก็ใคร่ครวญในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ มานาประจำวันนะคะ ในหัวข้ออยู่ที่ว่าคุณรู้จักใคร ในพระธรรมนะคะ ในพระธรรมฟิลิปปีนะคะ บทที่ สาม ข้อ แปด ค่ะ ก็คือ ที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดที่ไร้ประโยชน์ เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์ ในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ชาลี แวนเดอร์เมียร์ ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบสี่ ปี เป็นเวลาหลายสิบปีที่เขาเป็นที่รู้จักของผู้คนนับพันในฐานะลุงชาลี นักจัดรายการวิทยุระดับประเทศแห่งรายการ ชั่วโมงพระคัมภีร์ของเด็กๆ วันก่อนที่ลุงชาลีจะจากไปอยู่กับพระเจ้า เขาบอกเพื่อนสนิทคนหนึ่งว่า อะไรที่คุณรู้ไม่สำคัญเท่ากับใครที่รู้จัก ใช่แล้ว ผมกำลังพูดถึงพระเยซู แม้ในวาระสุดท้าย คุณลุงชาลียังอดไม่ได้ที่จะพูดถึงพระเยซูและความจำเป็น ความจำเป็นที่ผู้คนจะต้องรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด อัครทูตเปาโลถือว่าการรู้จักพระเยซูเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของท่าน ที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์ เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัดและถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเหยื่อ เพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์และได้ปรากฏอยู่ในพระคริสต์แล้วเราจะรู้จักพระเยซูได้อย่างไร คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อด้วยใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระบุตรให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านก็จะรอด ในโรมบทที่ สิบ ข้อ เก้า เราอาจรู้ความเท็จจริงเกี่ยวกับพระเยซู รู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคริสตจักรและอาจจะคุ้นเคยกับพระคัมภีร์ด้วยซ้ำ แต่ทางเดียวที่รู้จักพระเยซูในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดคือ ยอมรับของประทานแห่งความรอด ซึ่งให้เปล่าๆ พระองค์คือผู้ที่ให้เราจำเป็นต้องรู้จัก สิ่งที่ให้เปล่าๆคือความรอดนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราทุกคนนะคะควรจะรับเอาไว้ ในความสัมพันธ์กับพระเยซู คุณเคยมีประสบการณ์ว่าพระองค์คือใคร อย่างไร การให้อภัยของพระคริสต์มีความหมายต่อคุณอย่างไร พระเจ้าพระบิดาขออธิษฐานเผื่อทุกคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซู ให้เชื่อวางใจและยอมรับการเสียสละพระชนม์ของพระองค์แทนเขา และถ้าข้าพระองค์เป็นหนึ่งที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข้าพระองค์ขอรับด้วยปากว่า พระเยซูทรงเป็น พระองค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ เอเมนค่ะ